สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็สวัสดี FC ช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน รวมไปถึง ทั้ง Facebook แฟนเพจนำนะครับ หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรง นะครับ ที่วัดหนองชะโดนะครับอำเภอ บางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับมื้อนี้นะครับ แสงสีเริ่มมาแล้วนะครับ แสงสีเริ่มมาแล้วเนาะนะครับ ก็ บรรยากาศน่าจะคึกคักนะครับมื้อนี้พี่น้องนะครับ บรรยากาศ น่าจะคึกคักนะครับ เพราะว่าเป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับ ของพี่น้องทั้ง บางระจันเนาะทั้งสิงห์บุรีนะครับ เพราะว่าแถวนี้น่ะ เพิ่นมักลิเกพี่น้องนะครับเพิ่นมักลิเกนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เอาหมอลำเพลินมา บุกตลาดทั้งภาคกลางนะครับ มาบุกตลาดลิเก นะครับ ก็ลองเบิ่งเนาะนะครับ ว่า นะครับที่ กว้างๆจังซี่นะครับมาแรกนี่จะเป็นจังใดนะครับ เพิ่นบอกว่าปกติแถวนี้เพิ่นมักลิเกกันนะครับ หน้างานก็ เพิ่นก็ตะเตรียมเรื่องของสังกะสีนะครับ บัตรมื้อนี้นะครับ บัตรวันนี้150 บาทนะครับ บัตรวันนี้150 บาทกำลังจะปิดป้ายราคาบัตรนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะนะครับ
เราเพิ่งย่างมา
ยังวัยรุ่น
ผู้ใหญ่150นะครับ เล่นตลอดคืน
เปิด
สอดแจ้งนะครับ สอดแจ้ง
3 ทุ่มครับ 3 ทุ่มเล่น
อันนี้เขาไม่มีตังค์เขาอยากดูเนี่ย
นี่
ยายอยากดูตอนยาย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
ไม่ใช่
สอดแจ้งสอดแจ้ง
ยายอยากจะขอดูตอนเปิดวงแค่นั้นเนี่ย
อ๋อครับ
แค่นั้นจะดูอีตอนว่ามีเยอะไหม
เขาไม่มีตังค์ผมอยากจะเลี้ยงผมไม่มีตังค์ผมซ่อมรถเยอะขับแท็กซี่มา
อืม
เขาไม่มีตังค์เขาอยากดูก็บอกอยากดู
ยาย
ยายคนเดียว
ผมดูเลย
คนบ้านนี้
เหรอ
อ๋อครับ
อยากดูตอนเปิดวง
ยายคนเดียวเหรอ
เอาหน่อยเอาหน่อยเลี้ยงได้เลี้ยงหน่อยช่วยเขา
ได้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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
นี่เดี๋ยวป้าเนี่ยนะผมเนี่ย ขอบคุณก็เลยเนี่ยให้พรก็ด้วยให้พรก็ธรรมดา
เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้ครับผมครับผมเดี๋ยวผมซื้อให้
เอามาสองคนนี่เขาพี่น้องกันป่ะเรียกกันมา
เนี่ยก็แม่คนนี้เขาเนี่ย
ขอเขาสองคน
เนี่ยแม่เขาเนี่ย
ขอเขาสองคน
ไม่เป็นไรอย่าเขายากอะไรนี่เนี่ย
เอาหน่อย
เออ
ญาติ
เอาเข้าหน่อยอยากดู
ก็คนกันเอง
กันก็หลาน
เอาเข้าหน่อยเอาเข้าหน่อย
เล่นตลอดคืนต้องเขียนแบบนี้ใช่ไหม
นี่
ถ้าเป็นอีสานต้องเขียนว่าเล่นซอดแจ้ง
อืม
ถ้าเป็นภาคกลางต้องเล่นตลอดคืน
อ๋อมันคนละภาษา
<laughs> เบ่งเอาได้พี่น้องเด้อเล่นตลอดคืนก็คือสอดแจ้งมาเท่านะครับ บัตร150 บาทนะครับ
6 โมงกว่าใช่
3 ทุ่ม
ไอ้อุ๋งอิงเนี่ยก่อนแสดง4-5
แต่ว่า
ทุ่ม
คุณยาย
ไม่แต่เขาอาจจะไป
เปิด
check sound ก่อนครับ
เช็คข่าวไม่มีเช็คข่าวใช่เช็คข่าวก่อน
สองคน
ก่อน 3 ทุ่ม
เช็คข่าว
ยายสองคนมาบอกว่าไม่มี
เนี่ย
ค่าตั๋ว
ช่วยหน่อย
นะครับ
พอดีโอเค
เนี่ยเนี่ย
ไม่มีค่าตั๋วนะครับ
แล้วนะครับเข้า
นี่เขาเนี่ยก็เนี่ยแหละเอาหน่อย
นี่ อ๋อพอดีได้เฮีย
เนี่ยหลานเนี่ยก็หลานเนี่ย
ดีดีดีเนี่ยก็ลูกเนี่ยพี่เนี่ย
คนไหนอ่ะ
เนี่ย
พี่
อ๋อนี่หลาน
เนี่ย
จ้าก็เรียกลูกของคนนี้เขา
อ๋อครับ อ๋อครับ
จ้า บ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อืม
อยากดูไม่มีตังค์เราไม่ใหญ่จะช่วย
จะ ดูไอ้ตอนที่เขาเปิดวงแค่นั้นเนี่ย
ดูตอนเปิดวงใช่ไหมรอดูอุ๋งอิงด้วยสิ
นั่นแหละไม่ โอ้โหดึก
4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
4 ทุ่ม
โอ้โหดึก
ไม่เคย
ดูสักครั้งดิ
ปกติไม่เคยดูใช่ไหมไม่
ไม่
ไม่เคยไม่มี
รู้จัก
เคยก็เพิ่งจะมานี่นี่เน่
สิง
แล้วดูอะไรอ่ะ
ก็ดูในทีวีเนี่ย
ชอบ ไม่อ๋อดูทีวีนะดูอยู่
ไอเนี้ยไอหมอลำไอดอลน่ะ
อ๋อดูหมอลำไอดอลดูอยู่เห็
นั่นแน่ดูทุกอาทิตย์ทุกอะไรอ่ะ
นอุ๋งอิงอยู่ใช่ไหม
เห็นก็หัวหน้าโจอ่ะ
เห็นหัวหน้าโจด้วยไม่แล้วปกติอ่ะแถวเนี้ย
เนี่ย
ยายดูอะไรกันนะดูลิเกหรือไง
พรเทพมากแล้วก็ออสโฟเอส
ดูพรเทพใครก็ว่าพรเทพพรเทพอ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าก็วัดมันจ่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีออสโฟเอส
อ๋อ อ๋อวัดบรรจ่าตรงนั้นใช่ไหมตรง
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อออสโฟเอสวงโฟเอสอ๋อภาคกลางก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
แล้วก็จะมีพรเทพสงกรานต์เนี่ย นั่นแหละเขาหาไว้แล้ว
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเอาหมอลำเพลิน มาให้ดูอยากจะรู้ว่ามันเล่นยังไงใช่ไหม
นั่นแหละ
ลองมาดูตอนเปิดวงด้วยเด้อ
จ้าจ้า
แล้วก็ดูช่วงโชว์ด้วยก็จะดีนะครับนี่ ยาย
ก็กลางวันก็ไปรับจ้างตัดหญ้า
อืม อ๋อครับครับ
ครึ่งวันก็ 250
อ๋อแล้วตกล
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้ามาหาพี่เขาน่ะ
จ้ะ
ชายเนี่ย
ง พี่เขา
เอาละปะ
ป๋าแกจะดูแลเรื่องตั๋วใช่ไหมน่ะ
ไม่คนนู้นเสื้อแดง
สองคน นี่ไงป๋าจะดู
นี่แหละคนนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาช่วยดูแลให้
แล สองคนใช่ไหมครับ
ครับครับเดี๋ยวไม่เป็นไรยายเดี๋ยวผม
อุ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากนะครับนี่
หาให้ครับ
ผู้จัด
ไม่ใช่ผู้จัดครับ
ใช่ไหม ไม่ใช่ผู้จัดใช่ไหมเฮีย
ครับผม
อ๋อคิดว่าผู้จัดโอ้ยขอบคุณมากมากเลยนะครับนี่
ผ มเป็นพ่อนนท์นะครับ
เอ้า
เจ้าของเครื่องเสียงนะครับ
อุ้ยป๋าแตมโอ
ดีมากเลยดี
้ย
ไม่เป็นไร
ทำบุญเขาหน่อยนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรผมพ่อเสียนนท์ครับเดี๋ยวยายมายายมาเดี๋ยวยายครับ
เบิ่งจ้ะล่ะ ตา บ่ถึงเบิ่งจ้ะล่ะตาบ่ถึงของผมนั่นน่ะ
เนี่ยเสียนนท์นี่
โอ้ยป๋า
ครับผมครับผมเดี๋ยวไม่เป็น
สุดยอดเสียนนท์นี่
ยายจะเข้าไม่เป็นไร
อันดับหนึ่งจริงป่ะเสียนนท์ยูทูบอันดับหนึ่งที่สุด
แล้วครับ
เสียนนท์อันดับหนึ่งเลยเนี่ย
อันนี้ผมถ่ายสังกะสีพอดี
ฉันก็ดูเสียนนท์เนี่ย
ผมพอดีผมเอาสังกะสีมาด้วย
เบิ่งดิล่ะ
โอ
โอ้
้
สังกะสีมาด้วย
เอาสังกะสีป๋าเนาะมื้อนี้เนาะ
ใช่ครับ
เอามาเองเลยนะครับป๋าเอามาเองจากชัยภูมินะครับนี่
แมนครับแมนครับ
ก็มีรายได้อีกเลยใช่ป่ะรายได้
เดี๋ยวย้ายแกกลับมาแล้วเนาะเดี๋ยวตอนลุงหญิงออกเช็คเช้าก่อน
อ้าวครับครับ เช็คทางกัน